Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับเอ่อ Hello today is some uh, on date uh nine two thousand twenty-four. Today I will uh, today I will do the summer like beauty reason for the Asian story are today. Uh, the before the first of all all the Asian story are today. Long free on YouTube on YouTube I will tell you to the myself. Uh, สวัสดีครับ uh, hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Gop. Uh, I'm thirty-seven years old. I'm working to YouTuber teerapun thongsakul Channel. Uh, on October two, twenty twenty-four, I went to the area company Kari Giving of พระประเวช นนโท uh, said I was sixty-four years old, uh, thirty-seven years old, former of the Buddhist for the monk into all Saint Colin Temple Satiso. เอ่อเวียงเหนือ district to เมือง province ลำปาง in Thailand at Saint Colin เอ่อ Temple เอ่อ Satiso to เอ่อเวียงเหนือ into district into เอ่อเมือง province ลำปาง from เมืองเอ่อ I need the asset and how on here. I went to the area to the Thai photo. Uh, remember that I include as a share online media information helpful community. Uh, from moving up to uh, up to is to the successful uh, successful.
Uh, successful complete. Uh, the finally is to for okay. Uh, I see you too. Goodbye. Uh, that is apologize earlier. I would tell I would like to the sorry for the brother and sister. And thank you for the follow and the subscribe on YouTube teerapun thongsakul Channel. And then we will be to meet again in this program of teerapun thongsakul Hello. สวัสดีครับ
ตรงกะตรงนี้ป้าก็ว่าแย่
โอ้เดี๋ยวมันไปพูดมันไปอ่ะ
มันไปกะเอา
เอาไปเอาไปนะ
เออเอาเอาแฮอันนี้ก็เล่าฮือฮือมันปอหงลงอ่ะเป็นห้องปอหงลงนี่อย่างก็เนาะปอหงลงนี่ก็เอาละแฮกันเนี่ยมันเป็นใจว่าแฮเป็นห้องไอ้วงดุริยางแกบูประสานกันเอาเกีย
โอ้
บ่ได้ป้ากำเดียวผมป้าปีตองนี่ไอ้เนี่ย
อ๋อสองมันนี่แหละ
บ่มาไปผมไปบ้านท่าน
เออไหน
เออ
ออกกำลังกายนั่นแหละ
ไปออกกำลังกันยกห้าไปเดียว
เอาแล้วบัดสองมันมันสิกินแล้วหรอ
มากิน
มันไปนั่งอู้กันนะที่
มานั่งอู้ปะแกนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดนี่กัน
มันเนี่ย
มัดโซโคกัน
ก็มาติดเนี่ยค่ะ
เออ
เนี่ยเลยมันสักอย่างมันน่ะ
มันจะฟังมัด
นี่มันนี่ก็ต้องนะนี่นะโหเดี๋ยวคุณยกนี่
แม่เดี๋ยวผมไปบ้านมันเลย
เออครับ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 แล้วไปกินข้าวเลยก็ได้
โอ้ฝนตกอีก
นะ
ฝนตกมันเอาดำอ่ะ
วันนี้มีกำกับเกตจำอยู่หลายวันอยู่
ภะคะวะตาธัมโม กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พุทโธรัตนัง ตัมมังนาทิตัสสะสุขิภาวันตุเตสัพพะทานิทุกขาพยัปปตานิพยาโสกัปปตา ตุสัพเพปิปาติโนเอตา วตาจาอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวา สัพพสัมปติสิทธิยาทานังปทันตุสัทธายังจิลังละขันตุ วนาภิรัตตาหุตุละขันตุเทวตากาตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจยัง เตเจนะละขังมันทามิสัพพโสอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมภะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา ภะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโย โยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสานิพะหุงสหัสสังอภินิมมิตาสาวุธันตังทะเลเมฆาลัง โกลังกเสนามาลังกานาทิธัมมวิธินา ทิเลกามติโยติตาสัมมาลติโคลัมปนาลวะกามะคามะทันทายะขันตันติสุตันตวิธินาสิตวา ปัจเจกาสาภาวะตุเตจยมังคลานิ สัมพุทเตกาวิธินาสิตวา ปัจเจกาสาภาวะตุเตจยมังคลานิ มติมาทาตุตาลุนันสันตวันติโยจนะปัตตังโกเลมาลาวันตัง มโนสิตวามุนิโตตันเตชะสาภาวะตุเตจยมังคลานิ กถามุตาลังเอวะกัมปิติยติจายะทุตวจนังจยกายมัจเจสันเตนะโสมาวิธินาสิตวา ปัจเจกสาภาวะตุเตจยมังคลานิ อายมาติตังจักวาทเกตุวาตาปิโยติตัมมนังอติอันตพุทธัง
เช็คสอง
ปฏิปัจจาริโตสิตวามุนิโตตันเตชะสาภาวะตุเตจยมังคลานิ สัมพุทธกังวิพุตังมหิติงพุเตระเถระพุทธเจนะธนาปยันโตอิตุปเตสวิธินาสิตวา ปัจเจกสาภาวะตุเตจยมังคลานิ นะตุตถาหัตถะพระมังวิจุติจุติมิติปะกาปิทานังสุปัทวา สุขังอธิกามยานาโลภะปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปาลามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง สัจจวัจเจนะโหตุติจยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักกายานังนันทิวัตโน วังวิจโยหิจยตุจยมังคะเลมาลาจิตาปาลังเกติเสปะทาวิภุคะเล สัพพพุทธานังอัคคัปปะโตปะโมทันติสุนัขตังสุมังคลัง ปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับพนมมือขึ้นเน้อครับ อ่านะครับ ทำพิธีบังสุกุลนะครับให้กับบรรดาอุบาสกอุบาสิกานะครับได้วางผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศเป็นส่วนบุญส่วนกุศล ไปถึงพระประเวชนันโทนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันเผาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็น้อมกราบเรียนเชิญเนาะนะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับจะได้เริ่มประกอบพิธีทางด้านศาสนา ครับ ซึ่งทางด้านเจ้าภาพนะครับก็ได้กล่าวไปแล้วก็มีคณะพระสงฆ์องค์สามเณรวัดดอกบัว และก็คุณแม่อุไรคุณแม่บุญรอดนะครับและก็คณะศรัทธาบ้านดอกบัวมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา กับในโอกาสนี้น้อมกราบเรียนเชิญครับร้อยตรีวิทยาเสนาบุตรนะครับ ได้มาจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยกับน้อมกราบเรียนเชิญตรัยครับไหวพระสมาทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภ ภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุมะยังพันเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจา มา ตติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจามา
โมตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉาม
ธัมมังิสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉาม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ สังฆังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมิปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อาทินินาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ กาเมสุมิจฉาจาระเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
สุราเมรรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
ิ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลุนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุกับซึ่งระดับต่อไปเรียนเชิญท่านสาธุชนได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งในค่ำคืนนี้ก็ได้รับความเมตตา
ประดับไว้ในโลกา น้อมกราบถวายความเคารพ หลวงพ่อพระครูศรีวรกิจ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเจดีย์สาวหลังพระอารามหลวง ท่านพระอธิการกุศลธนิสโรเจ้าอาวาสวัดดอกบัวพระสงฆ์องค์เถรานุเถระ และขอเจริญพรมายังบรรดาพุทธศาสนิกชนคนดีตามแบบเป้าจารีตประเพณีทุกท่าน ในค่ำคืนวันนี้เพื่อเฉลิมฉลองบรรดาท่านเจ้าภาพ ซึ่งนำโดยคณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดดอกบัวส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองใน ตระกูลเสนาบุตร ซึ่งนำโดย คุณแม่บุญรอดอินชัยเทพ คุณแม่อุไรวงเวียงเหนือ คุณแม่เน่งน้อยใจกลม ตลอดจนถึงบรรดาลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องทุกคน ตลอดจนถึงบรรดาพุทธศาสนิกชนบ้านไกลบ้านไกลเรือนเคียงทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญอนวัชนกรรมสัมมาปฏิบัติ ก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาผู้ที่วายชน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายจะต้องร่วมกันกระทำบำเพ็ญ ถ้าเป็นกำบะเก่ามันบอกไม่ก้นเต็งบ้านนี่นะ ถ้าไม่ก้นเต็งบ้านนั้น นั่นหมายถึงว่าเขาต้องช่วยกันปก เขาต้องช่วยกันยกนะ เพื่อที่จะแบกไม้นั่นออกจากถนนหนทาง สมัยแต่ก่อนเนี่ยอาตมาเป็นละอ่อนเป็นพระน้อยเพิ่นบอกถ้าไม่ก้นเต็งบ้านนี่ห้ามออกบ้าน นะก็บอกเข้าใจว่าเวลามีคนตายเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านทำไมเปิ่นห้ามคนออกนอกบ้าน นะเพราะว่าถ้ามันออกนอกบ้านไปหาหมดมันจะมีไผมาช่วยกางเต็นท์กางต่างกางโต๊ะจัดถ้วยจัดจ้อน อันนั้นหมายถึงว่านี่คือความร่วมมือที่มันจะเกิดขึ้น ยิ่งโดยเฉพาะในค่ำคืนวันนี้ บุคลากรที่เขาสูญเสียไปที่เป็นอำลาพาจากโลกนี้ไปเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณูปการในสองสถาน สถานที่หนึ่งเป็นผู้ที่มีคุณูปการอุทิศตนเสียสละตัวเก่าเข้ามาบวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาโยม บวชถึงสามสิบแปดพรรษาอู้ง่ายๆว่าสะเกือบสี่สิบปี ที่เปิ้นได้อุทิศตนเสียสละตัวเก่าอู้ง่ายๆว่าอุรังศาสเนทัตวาเนี่ย ถวายอก
นะ บวชถวายอกอู้ง่ายๆว่าตายก้าผ้าเหลือง นะ ดังนั้นนี่คือคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีส่วนหนึ่งที่ศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายได้ปากันมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพในค่ำคืนวันนี้ ดังนั้นเปิ้นถึงบอกว่าเรื่องเกิดเรื่องตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกโยม นะการเกิดการตายเนี่ยเกิดนำไปสู่การแก่ แก่นำไปสู่การเจ็บ เจ็บนำไปสู่วาระสุดท้ายของความตายเนี่ยนี่คือการวิบัติพลัดพรากนะ ดังพุทธพจน์บทบาลีที่เปิ้นได้กล่าวเอาไว้ว่าหนุ่มสาวเนี่ยจบลงโดยความเฒ่าความแก่ คนที่บ่มีโรคจบลงโดยการมีโรครุมเร้า ชีวิตจบลงโดยการตายเนี่ยดังนั้นคนเฮาทั้งหลายเนี่ยจึงบ่มีความเข้าใจในเรื่องของกฎธรรมชาติ ก็จะฝืนธรรมชาติ นะฝืนธรรมชาติ อันไหนที่มันงอก็ไปย้อมให้มันดัง ตาบ่หันก็ไปย่าให้มันสองสามจั้น เขี้ยวบ่มีก็ไปใส่เขี้ยวค้ำมาเนี่ยนะ อย่างนี้เป็นต้นอันไหนที่มันเหี่ยวก็ดึงให้มันเต็งเต็งตึงเนี่ย นี่คือเป็นห้องอย่างมันย้อนธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเหมือนดังอภินหปัจเจเวคณะคาถาเปิ้นได้กล่าวว่าชราธิธัมโมหิชรังอนัตติโตเนี่ย
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมากุศลธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายาสมิงสมัยเยกามาวจารังกุศลังจิตตังอุปนาโหติโสมนัสสะกตังญาณสัมปยุตตังรูปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธารมณังวารสารมณังวาโพธพารมณังวาธัมมารมณังวายังยังวาปนาราปทัสสมิงสมัยเยปัสโสโหติยวิเคโพโหติเยวาปนาทัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอธิปติจะสมุปนารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธตถาคตโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจจตังวาปะหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวะสันติเกวะเตกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวายังวุจติรูปขันโธสังฆโหสัง คาโอสังฆิเตนะสังฆิตังอสังฆิเตนะสังฆิตังสังฆิเตนะสังฆิตังอสังฆิเตนะ
สังฆิตัง
สัมปโยโกวิปโยโกสัมปยุเตนะวิปยุตังวิปยุเตนะสัมปยุตังอสังฆิตัง
จะปัญญติโย
ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติเกตวตาปุคคลนา
ปุคคลปัญญติสัมมยวิมุตโต
อสัมมยวิมุตโตปะธัมโมอคุปะธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาปโปอนุรักขณา
ปโปปุถุชโน
โคตระภูพโยปะระโตอภโยปะระโตปะปะคัมมโนอปะปะคัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโต
อะระหะ
ระหะทายปฏิปันโน
ปุคโลปลปฏิ
สัจจิกตาปรมาเทนะติยามันตายโยสัจจิกโตปรมาโตตโตโสปุคโลปลปฏิสัจจิกตา
ปรมา
เทนะตินาเหวังวัตเพอาชานาหิติกะหังอันจิปุคโลปลปฏิ
สัจจิกตา
ปรมาเทนะเทนะวัตเรวัตเพโยสัจจิกโตปรมาโตตโตโสปุคโล
ปลปฏิ
สัจจิกตาปรมาเทนะติมิชา
เกจิกุศล
ธัมมาสพเพเตกุศลมูลาเยวะปนากุศลมูลาสพเพเตธัมมากุศลา เยเกจิกุศลธัมมาสพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนากุศลมูเลนะ
เอกมูล
สพเพเตธัมมากุศลา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย
อัญญมัญญปัจจโย
นิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอาเสวนา
ปัจจโยกัมม
ปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับสำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีวางผ้าบังสุกุลนะครับเพื่ออุทิศเป็นส่วนบุญสุกุศล เรียนเชิญคุณอนงนาถนะครับคำอายครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่นิตยาจินดาปลูครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณทองวันคำอายครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะครับแม่วันดีศรีสุภา เรียนเชิญคุณสงบดวงภู กับเรียนเชิญคุณ คุณสิทธิ์บุญส่งนะครับ เรียนเชิญอาจารย์บุญชูขัดชุมแสงครับเรียนเชิญครับ
นิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโค
ครับสำหรับ